สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้อยู่เกม Black Desert Online กันนะคะ โดยที่วันนี้แม่บ้านจะพามาทำกิจกรรมไข่ห่านที่แสนระยิบระยับนะคะ ก็จะเป็น ให้เราเลือกว่าเราจะเอาไข่ห่านทองคำหรือไข่ธรรมดานะคะ ก็ ไข่ทองคำเนี่ยมันจะบวก EXP ถึง 300% เลยนะคะ แล้วก็บวกค่าทักษะ100% โดยที่อยู่ได้ 60 นาทีนะคะ ถือว่าดีงามมากๆ ก็เท่ากับว่าเราจะได้วันละ1ฟองนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่จะไม่ได้เลเวลก็ให้เลือกเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะให้ดูนะคะว่าไข่ทองคำเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไข่อีก4ใบเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันได้อะไรบ้างนะคะ มีคนอยากมีส่วนร่วม เดี๋ยวก่อน ลืม คือเริ่มต้นมาเราก็ต้องมาหา NPC ตัวนี้นะคะ นี่เป็นNPC ตัวนี้นะคะ มันอยู่ที่หมู่บ้านเวเรียนะ นี่อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ หรือง่ายๆก็คือข้างๆคอกหมานี่เอง เห็นตรงที่แม่บ้านอยู่ใช่ไหม นั่นแหละ ก็คุยกับนางไปนะคะ นางก็จะให้ทำ quest กดสนทนา เราก็จะได้ผักมา แล้วเอาผักเนี่ยไปให้น้องห่านนะคะ เอ๊ะ น้องเป็ด เอ๊ะ หรือน้องไก่ เอ๊ะ เล่นไม่ทันแล้ว <laughs> มันก็คือห่านนั่นเอง ห่านฟรองโด นี่เอา ก็มากดคุยเลย เอาห่าน เอ้ย ไม่ใช่เอาห่าน เอาออกไข่มาให้ข้า เห็นไหม ออกไข่แล้ว เสร็จแล้วเราก็กลับไปคุยกับ NPC นะคะ อะไรลูก ห่านน่ารักไหม นี่ พอเสร็จคุยแล้วก็กด quest ครั้งนึง แล้วทีนี้เขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ทีนี้ถ้าเราเลือกอันแรกเนี่ย ออกไข่เป็นไข่ทองคำจริงๆ เราก็จะได้ไข่ทองคำมา แต่ถ้าเราเลือกไม่ได้ออกไข่เป็นไข่ทองคำ เราก็จะสามารถเลือกเป็นอีก4ใบที่เหลือเนี่ยได้นะคะ แต่ทีนี้เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ก็คือจะเอาไข่ทองคำหรือไข่แบบอื่นก็เลือกได้แค่อย่างเดียวนะคะ ซึ่งแม่บ้านอ่ะกำลังดัน Ranger ให้ 63 อยู่ เพราะฉะนั้นแม่บ้านก็จะขอเลือกเป็นไข่ทองคำนี่นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาไข่ทองคำไปส่งให้ Ranger ด้วย โอเค เห็นไหม ง่ายมากเลย กิจกรรมไข่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่คุยกับ NPC วิ่งเอา ผักไปให้เจ้าน้องห่าน แล้วก็กลับมาคุยกับ NPC อีกรอบนึง เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาทำนะคะ กิจกรรมนี้ยาวๆจนถึง 22 เมษายนเลยเนาะ โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สักครู่ลูก มีตัวปวด <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย